สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมนีโอเรือโทเอกวัสส์ ไพศาลอัครพล วันนี้ผมขออนุญาตแบ่งปันในการเข้าร่วมโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันแห่งความอุดมสมบูรณ์ ผ่านภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า The Matrix ภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นจาก คุณแอนเดอร์สัน นะครับ หรือนีโอซึ่งเป็นพระเอกในเรื่องนี้ กลางวันเขาทำงานที่บริษัทซอฟต์แวร์แห่งหนึ่ง ส่วนตกกลางคืนเขาจะเป็นแฮกเกอร์ คืนหนึ่ง กระต่ายขาวหรือ Trinity ซึ่งเป็นนางเอกในเรื่องนี้ ได้ตามเขาไปที่ผับแห่งหนึ่ง แล้วก็พาเขามาพบ มอร์เฟียส ซึ่งอยู่ในไซออนไซออนหนึ่ง มอร์เฟียสคือผู้นำในการเปลี่ยนแปลง เมื่อเขามาพบมอร์เฟียส มอร์เฟียส ให้เขาเลือกยาสองเม็ด คือเม็ดสีฟ้ากับเม็ดสีแดง พร้อมกับบอกกับนีโอว่า นีโอนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณ ถ้าคุณเลือกเม็ดสีฟ้า คุณก็กลับไปใช้ชีวิตในวิถีเดิม ที่คุณเคยผ่านมา แต่ถ้าคุณเลือกเม็ดสีแดง นั่นคือโอกาสใหม่และชีวิตใหม่ นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของคุณ นีโอ ในที่สุด นีโอตัดสินใจเลือกเม็ดสีแดง หลังจากที่นีโอเลือกเม็ดสีแดง มอร์เฟียสก็นำเขาไปยังไซออน แล้วทำการโกนหัว จ้ำสายข้อมูล นะครับ เข้าไปทั่วตัวเลย เสร็จแล้ว มอร์เฟียสก็โหลด ข้อมูลใหม่ให้กับเขา นะครับ โดยที่โหลดลงพาเข้าไปในโพรงมดลูก นะหรือเมทริกซ์ นะครับ หลังจากโหลดข้อมูลเสร็จ นีโอก็ได้เรียนรู้และเข้าสู่โปรแกรมการฝึกใหม่ ในขณะที่เขาเรียนรู้และเข้าสู่โปรแกรม การฝึกรูปแบบใหม่ ความเชื่อเดิมๆของเขาก็คือพวกสมิธ ถ้าท่านเคยชมพวกสมิธก็คือคนที่ใส่แว่นสีดำๆนะครับ ใส่สูทสีดำ พวกสมิธจะคอยตามล่า นีโอ อยู่ตลอดเวลา เพราะไม่อยากให้เขาเปลี่ยนแปลง มีเทพยากรณ์ทำนายว่าเขานี่แหละ คือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ในยุคใหม่ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ นีโอต่อสู้กับพวกสมิธ ซึ่งเขาต่อสู้กับความเชื่อเดิมๆ ในชีวิตเขานั่นเอง พวกสมิธก็คือความเชื่อเดิมๆ วิถีชีวิตเดิมๆที่เขาได้รับมาจาก พ่อแม่ โรงเรียน มหาวิทยาลัย เพื่อน สื่อสังคมต่างๆ นะครับ จนสุดท้าย ก่อนที่เขาจะเอาชนะพวกสมิธได้ เขาได้วิ่งเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง เป็นห้องปริศนาหมายเลข สามศูนย์สาม แล้วเขาเอาชนะพวกสมิธโดยการพุ่งตัวเองเข้าไปในตัวสมิธ แล้วก็แตกกระจาย พวกพวกสมิธแตกกระจายออกนะครับ ทุกรูขุมขน หลังจากที่เขาเอาชนะสมิธหรือความเชื่อเดิมๆ ความเชื่อเก่าๆของเขาได้ ชีวิตเขาก็เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และเสรีภาพ ท่านคุ้นๆไหมครับ ท่านคุ้นๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมครับ ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ ผมจะเปรียบเทียบ พี่นัน คือทรินิตี้หรือกระต่ายขาวนายเอกในเรื่องนี้ ซึ่งนำพาพวกเราเข้าสู่ห้องเรียนรู้โปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันแห่งความอุดมสมบูรณ์ และอาจารย์วินคือมอร์เฟียส นะครับ ผู้ที่อยู่หรือผู้ที่ไปถึงไซออนแห่งใหม่แล้ว นะครับ ส่วนพวกสมิธก็คือพวก ความเชื่อเดิมๆ ความเชื่อเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ที่ครอบงำพวกเราอยู่ วันนี้พวกเรากำลังพาตัวเองเข้าสู่ไซออนใหม่ ผมขอขอบคุณพี่นัน พี่เนตรวิสุทธ์ ขอบคุณเพื่อนร่วมห้องทุกคน และขอบคุณอาจารย์วิน ที่พาพวกเราให้รู้จักกับแมทริกนี้นะครับ แล้วกำลังจะพาพวกเราไปสู่ไซออนใหม่